สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราพาเด็กๆมาที่ km8 camp นะคะ หรือบางคนก็เรียกกิโลเมตรกิโลเมตรที่แปดแคมป์อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาเล่น
หิมะเทียม
หิมะเทียม
แล้วก็มากิน
กินของอร่อยที่นี่กัน แล้วก็นั่งชิลๆมีดนตรีให้ฟังด้วยนะคะ
อ่า
ไปกันเลย
ใช่มีหนังให้ดู
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
มีหนังไหม ใช่
อ่า
ใครเป็นคนตั้งก็ไม่รู้แม่
ตูน ไอเดีย
โอ้หนาวอ่ะ
แม่อันนั้นห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ ห้องน้ำทางโน้น
หิมะ
หิมะ
อืมมันไม่
สะดวกนะทุกคนเพราะว่ามีห้องน้ำด้วยนะ
นี่ป่าเล่นหิมะดีกว่าทั้งนั้นนะ
ตรงนู้นตรงนู้นมีห้องน้ำด้วยนะ สะดวกนะ
ตรงนู้นนะ
ว่าไปแล้วสะดวกอยู่นะที่เนี้ย
เหมือนฟ้าเหมือนฟ้าฟ้าจะย้อนไหว
ก็จะย้อนวัย
ย้อนวัยย้อนวัยในการเล่น
นี่ทุกคน
มีมุมถ่ายรูปด้วยนะเยอะแยะเลย
ใช่สวย ไปสิ
อ่าให้ไม่ถูกถ่ายรูปให้
นาดานาดาหันหน้ามาหาแม่ นาดานาดาหันหน้ามาหาแม่ก่อน นี่มองแม่สิคะ นาดามองกล้องก่อน ข้ามมากินอะทางเนี้ย โอเค ไปเล่น เอาที่มันอยู่ข้างบน ป้า นาดานาเดีย เข้าตา โอ้ยเต็มหน้าเลย
โอ้สนุกสนุกสนุก
ชื่อ
เจเดียตัวนี้สิ
แล้วเพื่อนชอบเรียกเดียเดียแปลว่ากวาง
กว่าอ๋อคืออันนี้คือ
เจเดียตัวนี้
อ่ะคือญาติเธอใช่ไหม ดาถ่ายรูปไหมลูก
อืม
ดาดาถ่ายรูปไหม
นาดาถ่ายรูปไหม
แม่เพื่อนเรียกเพื่อนชอบเรียกหนูว่าเดียแล้วหนูชื่อ เดียมันแปลว่ากวาง
นี่นาดานาดามองแม่ มองแม่ ทางนี้ตรงยืนกับควางตัวที่มีไฟ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปต้องถ่ายรูปนะ
นาดามองแม่ค่ะ
ห้ามห้ามไปหยิบสายไฟนะถูกไหมทุกคน
ป้าป้า
ฮะ
ดูนี่นะ
โอ้
กระโดดดิกระโดดกระโดดแบบสูงๆอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะ หนึ่งสองสามกระโดด ไม่รู้ติดเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะอ่ะกระโดดให้กระโดดให้ปลาดูทีนึง กระโดดให้ปลาดูนี่ หนึ่งอ่า
ไม่ได้อ่ะ หนึ่งสองสาม ติดเปล่าไม่รู้ไม่ได้ แม่ไม่ใช่มือโปร คือหิมะตกทุกคน
อ่า
โอ้ my god นี่ นี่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  หิมะหิมะหิมะเป็นฟองเลย
เพิ่งรู้ว่าหิมะเป็นเมืองไทยด้วย
คนไปดูเซนต้ากัน
ไป
แม่มีเขาไปหาหมี
ไปดูนี่เซนต้าขี่หมีนะดา
ขยับ
นาดาหมีขยับหน้าได้ด้วยอ่ะ
แม่ แม่คะขอไปขอไปหาหมีด้วยนะตรงนั้น
เดี๋ยวไปพร้อมกันค่ะนี่นาดาหมีขยับหน้าได้
ถ่ายรูปไหมให้แม่ตุนถ่ายให้เยอะๆอ่าถ่ายรูปด้วย
นาดายิ้มดินาดายิ้มดิ มองแม่ค่ะ
เรียนดู
โอเค
แม่ไปดูหมีกันเถอะ
มีหลายตัวนะเนี่ย ใช่อันนั้นหิมะแท้ป่ะ
อืม
อันนั้นหิมะแท้ป่ะ
ไปไปดูไปดูสวยสวย
แต่นั้นสวยจริงนะ
คือโฟม
เม็ดโฟมใช่ไหม
สวยสวยสวย
มีเพลงด้วย
น่ารักนะจ๊ะ ว่าไปแล้ว
ก็คือก็คือเขาจะดูดแล้วก็พุ่งดูดแล้วก็พุ่งก็คือจะเวียน
ใช่
มันมันมีปล่องไฟอยู่ข้างหลังมันพุ่งขึ้นมาทางปล่องไฟ
อ่า นี่ต้องถ่ายด้านนี้เธอด้านหน้าอยู่นี่
ดูดูไปแล้ว
สวยนะ
แม่ขอไปเล่นหิมะอีกนะ
ค่ะ
มาเร็ว
สวยนะว่าไป
แม่ตุนชอบใหญ่ละ
ซื้อไปที่บ้านสักอันได้ไหม
แม่ตุนเก็บตังค์ซื้อดิ
ฮะ
นี่บรรยากาศนะครับ
สวยนะว่าไปแล้ว
เด็กๆเริ่มเยอะแล้วเนาะ เด็กๆชอบ อืม
ไม่ได้
ว่าไงลูก
ไปได้สิ
พอลมมันพัดไปทางนู้นมันก็จะปลิวไปทางนู้น
อ๋อมีคนชวน มีคนชวนเล่นหิมะด้วย
ว้าย
ไหน
หิมะแต่ทำไมหิมะเปื้อนหญ้า
อ้าว เก็บหิมะได้ด้วยเหรอ ไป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 เล่นกันไปเล่นกันเร็วเร็วเร็ว
ไป ป้า
นี่ไปดูใกล้ๆ ไหน อ๋อ
ชอบชอบกันใหญ่เลย น้องน้องไม่ไปใกล้ค่ะ
ถ้ามามีเข้าไปนะ ห้ามไปใกล้เกินไปนะ สนุกกันใหญ่เลยทุกคน
มีเขามีพระจันทร์ด้วยนะดวงเบลอเลย
เป็นไงที่มาสนุกไหม
น้องไม่เก็บที่พื้น
ไปดูข้างบน
นัดดา
ไหนเหรอ โอ้
โอ้เยอะมาก คือแบบไม่ต้องไปต่างประเทศนะคะ วันนี้ เรามาที่ km8 เราก็มี
แม่แม่เมื่อกี้เมื่อกี้
หิมะ
มันเคยได้เข้าใจแต่มันไม่เสร็จ เมื่อกี้ได้เข้าใจแต่มันไม่เสร็จ
ใช่ก็คือเพราะเขารู้ว่าเด็กๆมาเล่นเนี่ยเขาก็จะดูแลดีที่สุด คือทำให้มันปลอดภัยอะลูก
ใช่ ต้องกิน
อุ้ยผมปาเปีย
ใช่
เฮ้ยได้เก็บได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเราเล่นให้หมดพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เดี๋ยวขอให้เวลาเด็กๆเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
แอบดูเด็กๆตรงนี้ดีกว่า อ่าให้เขาอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูมุมถ่ายรูปไหม
เขาจะอยู่ไหม ต้องถามเขาก่อน
เขายังสนุกอยู่เลยอะ
สนุกสิคะงานนี้ ปล่อยพลัง มีพระจันทร์ด้วยนะป๊าพระจันทร์เต็มดวงด้วยเป็นไง
นั่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อน
เอ่ย หมูย่างเตาถ่าน
อ่าเป็นหมูย่างเตาถ่าน่
ใช แล้วก็จะมีทางโน้นอีกนะ เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นทางโน้นมีอะไรให้เรากินมั้ง อันนี้เป็นป๊อปคอร์น
อันนี้เป็นป๊อปคอร์น
แต่ยังไม่ได้ทำ
ยังทำไม่เสร็จ
อืม
แล้วก็เป็นเครื่องดื่ม
หมูกระทะกับเครื่องดื่ม
แล้วก็ตรงนู้นหมูกระทะใช่ไหม
ใช่ หมูกระทะกับเครื่องดื่ม เดี๋ยวนะ ชึบชึบ ต้องสั่งตรงไหนเอ่ย สั่งตรงนี้ไหม
ทำพอก่อนเลย
หมูกระทะสั่งตรงไหนคะ
อ๋อนั่งโต๊ะเลือกโต๊ะได้เลยค่ะ
อ๋อ นั่งโต๊ะเลือกโต๊ะเดี๋ยวไปรับออเดอร์ ไปเลือกโต๊ะก่อนทางนั้น
เอาโต๊ะริมๆมาเถอะ
มาใช่ แต่ต้องหาเก้าอี้สี่ตัวเออพอดี มันเก้าอี้สามตัวไง
สาม นี่ไง
ไหน
ได้ปะ
มันสามตัว
ไม่ได้ไง
อ้าวเต็มแล้วเหรอ มันมีข้างหน้าเลยอะข้างหน้าหนูนะมีสี่ตัว
เพิ่มได้ปะ เพิ่มได้เพิ่มได้
ถ้านั่งตัวนี้เพิ่มเก้าอี้ได้ไหมคะ
ได้จ้า
ได้ งั้นเดี๋ยวเรานั่งตัวนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มเก้าอี้เอา อืมอุ้ยแม่นั่งสะดังเชียว แม่นั่งสะดังเชียวทุกคน
เออทำไมหนูเอาขา
เดี๋ยวเรา ฮะ เดี๋ยวนาดามานั่งข้างแม่ก็ได้ เดี๋ยวให้ป๊าป๊านั่งตรงนี้ เพราะว่านาดาเป็นคนที่กลัวความร้อน ค่ะเพิ่มเก้าอี้ตัวหนึ่ง
ตอนตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
เนี่ยเอาเมนูให้ดู
อืม ไหนเอ่ยหมูกระทะ ไหนนะ ไหนชุดหมูกระทะนะ
แจ้งเข้าได้เลยมั้ยหมูกระทะนี่ไง
อ๋อ นี่ไง สองเก้าเก้า
อ่านั่นแหละ
เอาหมูกระทะชุดหนึ่งค่ะ ว่า
แล้วก็น้ำ
น้ำ เอาเป็นน้ำอะไร
เอาน้ำแข็ง เก้า ตกขวดละหกสิบหกบาท
ค่ะ เอาน้ำแข็งหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเป็น เป๊ปซี่ใช่ไหมหรือว่าอะไร
เอาแป๊บซี่
เอา ชึบอ่า
มาแล้วมาดูนี่
น้องๆเอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่ขวดหนึ่งแล้วก็ งั้นเอาเป๊ปซี่สองขวดเลยไหม เอาเป๊ปซี่สองขวดแล้วกันค่ะ
ได้
แล้วก็อะไรอีกปะ มีปีกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายหรือเอาเฟรนช์ฟรายไหม
ต้องถามลูก
เอาเฟรนช์ฟรายไหมแต่มีปีกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวแหนมเอ็นไก่ แหนมซี่โครงหมูเม็ดมะม่วง นัดดาวเฟรนช์ฟรายไหมคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายหนึ่งค่ะ นาเดียนาเดีย เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ
อ๋อไม่ส่งก็ไปสั่งอะไรไป
หืม
สั่งอะไรไปนะ
สั่งหมูกระทะหนึ่งชุดเฟรนช์ฟรายหนึ่งน้ำแข็งหนึ่งแล้วก็เป๊ปซี่สอง
อ่าเรายังอิ่มอยู่
ใช่เราก็จะสั่งแค่นี้ก่อนแต่ถ้าเรานั่งนานๆเราหิวเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อใหม่ได้ทุกคน
ค่อยเพิ่ม
คือเราสั่งเท่าที่เรากินหมดดีกว่าอย่าให้มันเหลือเสียดายของเนาะ แค่นี้เราก็ตัวกลมละ
อยู่กับชื่อ
ใช่ได้อันนี้อันนี้มีไฟนะ
ใช่เหรอ
นี่
อ๋อไฟประดับเหรอ
<laughs> ใช่พี่เขามีไฟประดับให้ในชอบไปเลย ห้ามถึงของพี่เขาหล่นนะ ขอบคุณนะคะ
แม่มันรอ
ฮะ
เนี่ยดูดิกระดาษดูดิ
อยากไปเข้าห้องน้ำปั๊บเลย
ดีไหมห้องน้ำเขาดีไหม ล้างมือกันมาแล้วใช่ไหมน้องล้างไหม
สวย
ป้านเจเดียบอกว่าน้องยังไม่ได้ล้างมือแต่เจเดียล้างมือแล้วตอนที่น้องเล่นโฟมมา
อ่า ทำไงอ่ะ
ต้องให้น้องไปล้างมือก่อนนะคะก่อนที่จะรับประทานอาหาร
แล้วหนูพาไปก็ได้
ไปเจเดียเขาจะพาไปล้างมือวางไว้ก่อนลูกไปล้างมือก่อนค่ะ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ ว่า เป็นอย่างไร
ทางเข้าทางเข้าพอนะห้องน้ำหญิงห้ามเดินเข้านะ
ก่อนที่หนู ก่อนที่หนู
ทางเข้าไป
ออกจากห้องน้ำอีกแล้ว
เดี๋ยวล้างสบู่ให้เกลี้ยงด้วยนะคะไป
สบู่มันไม่มีสบู่มันไม่มี
อ่ะแต่ล้างน้ำให้เกลี้ยงละ
อ้าวรอปลาด้วยน้องเนี่ยล้ม
ห้องน้ำหญิงเข้าไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยพาจะไปพาดูว่า ห้องน้ำสะดวกนะอะไรนะอย่างเงี้ย
แล้วเข้าห้องน้ำชายของ
ก็คือใครมาก็ไม่ต้องกังวล
ก็เป็นไปกันได้หรอมา ตอนนั้นหนูเจอหมาตัวนึงนะอยู่นะ หมาไม่ใช่อะ
อ่ะ น่ารักไหม
นะมันสั่นแล้ว
อ๋อยุงกัดหรือเปล่า ใช่ หรือละเมอ อ๋อละเมอใช่เนี่ย ว่าทำไมเธอละเมออย่างเงี้ย อ่ะเสร็จแล้วอันนี้ห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำหญิงที่อ่างล้างมือสองอ่าง
นี่นะนี่อ่างล้างมือ แล้วก็ห้องน้ำชาย อยู่ฝั่งนี้
ป๊าป๊าดูป๊าป๊า
ค่ะลูกค่ะลูกค่ะลูก น้องฝันร้ายหรือเปล่า อย่าไปสะกิดเข้าอย่าไปสะกิดเข้า
เขานอนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตกใจแล้วเขาจะกัดเรา
ห้องนอนอย่างสบายใจ ป๊าป๊า
หึ
ถ้าเรากินเสร็จแล้วหนูขอมาเล่นต่อนะ
ค่ะ เดี๋ยวป้าขอเก็บบรรยากาศก่อนนะ โอเค
แก้วน่ากินเบียร์มาก
อย่าปากอย่าปากกัดหูตัวเอง
กระโดดกัดหูตัวเองเดี๋ยวนี้เป็นการทำโทษ
แบบแบบที่ไปทำโทษคุณดูเมื่อวาน
นี่ป๊าป๊าพาแม่มาดินเนอร์นะคะทุกคนใต้แสงเทียน
ได้แท่งเทียนและ
แสงแสงไฟ
ทาน
ได้แสงไฟที่ไม่มีดาวเลยสักดวง
เออทำไมวันนี้ไม่มีดาวเลย ไม่ใช่นั่งนั่งอยู่ฝนตกนะ นะคะ ไม่ได้นะ
ตกรอ
บอกว่าเป็นเพราะอะไรนะนาดา
เป็นเพราะว่าพื้นไม่เท่ากัน
พื้นไม่เท่ากันเก้าอี้มันก็เลยยกเยก ไม่ได้เป็นเพราะแม่ตัวหนัก
ไม่ใช่ว่าพื้นไม่เท่ากันมันอะไรที่เวลาตัวเรามันมีน้ำหนักอยู่แล้วเวลานั่งมันก็ต้องสั่น
อ้าว เป็นไง
แม้คุยกับพวกหนูได้สาระมากกว่า
ใช่
แล้วคุยกับป้าล่ะ
และสาระเหมือนกัน
ลูกพูดมีเหตุผลน่ะ
สาระที่แบบตลกตลก
ใช่ไหม
แม่ดาพวกเราพูดมีเหตุผล
หึ
พวกเราพูดมีเหตุผล
จับมือ
โอ้จะเดียวจะเดียว
รับไออุ่นรับไออุ่น
มันอุ่นนะป้าอากาศกำลังเย็นเลย ได้บรรยากาศมาก
จ๋า
คือดินทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ลูก
เดี๋ยวเราจะไปเดินไล่รอหมู
เออเล่นหลอหมู
หมูคอหมู คอหมูย่าง
หมูกระทะ
อ้าว
ที่จริงวันนั้นมันขึ้นไปได้ด้วยนะ ขึ้นบันไดอ่ะ
อืม
ขึ้นไหม
ไม่เอากลัว
ขึ้นไปดูวิวได้ อะไรก็ได้
กลัวตก กลัวจะเดียตกกัน
มันไม่ตกป๊าป๊า
แต่ว่าไม่เล่นไม่เล่นโฟมแล้วนะ
ไม่ป๊าป๊าออกมันจะได้ไม่โดน
ไม่เราก็เดินเล่นตรงนี้ได้
ไปเดินได้ลงมันคือ snowman ก็มา
อย่านะ
ใช่
ป๊าป๊ามันโดนป๊าป๊ามันโดนหู
ไม่เป็นไรโดนได้ไม่เป็นไร น้องมาเร็ว
เก็บมือไว้ก็พอ ป๊าป๊าไม่มีคนเล่นดนตรี แต่
บอกว่าหิมะมัน มันยาวไปยันนู่นเลยอ่ะ
ขอโทษเดี๋ยวกำลังเดินใช้ท่าหลบอยู่ ใช้ท่าหลบอยู่
เราอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้ก็จะไม่ดูถูก อ้าวหนูไปดูตรงนู้นหน่อยต้นคิดว่าสูง
หนูไปเอง
เอารอปลาด้วย
ตบมือให้ตัวเอง เฮ้ย
ชื่ออะไรนะ
เออ นี่ เออได้มันไม่เร็วขนาดนั้นหรอก ไม่ไง หนูมีพลังพิเศษ
ชีวิต เขาเป็นเขาเองเปล่า เราไปนั่งตรงกลางกันไหม นาเราไปนั่งตรงกลางกันดีกว่า
นี่มีดวงจันทร์ด้วยนะ มันอยู่บนบล็อก ไม่สายไฟใช่ไหม
นี่เดี๋ยว
บ้านขอพาไปดูน้อง
เดี๋ยวโดดในนั้นหล่น
โอ้จริง
ติดทีนี้มา
ก็ติดไปเลย
ใช่
แล้วไปดูตรงนู้นกัน แล้วไปดูตรงนู้นกัน ตอนที่ไม่พอแล้วเขาต้องใส่ไฟ หนูไม่รูปหนูมีรูปต้นคริสต์มาสมาอวดด้วยแต่ว่ามันอยู่ในโทรศัพท์
ต้องทายที่ไหนมา
ฮะ
ต้องทายที่ไหนมา
ไม่ใช่ไม่ได้หาช่วยเจประกอบที่บ้านเจ
อ๋อ
อย่าเข้าไปใกล้มันมีแมลงอย่า
อย่าอย่าอย่า นี่มา บอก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  แป้งกระเป๋าหมูน่าจะได้แหละ
โอเค เดี๋ยวรอน้องก่อน
เนี่ยเตะรองเท้าหนู
เราไป
เด็กๆมาเล่นกันเยอะมากเลยนะที่เนี่ย เพราะว่าเข้าฟรีใช่ไหมล่ะ
เขาไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่
อุ้ยน่ารัก
แต่ว่าเขามีอาหาร
เราก็ซื้ออาหารนะตาไม่ทำแบบนั้นลูก
มีกวางน้อยกับเอลน้อย
ระดับไปดูกวางน้อยไอเอวน้อยไหม ไม่ไม่เอาไม่เอาเราไม่จับของเขานะ เราดูได้แต่เราไม่จับนะลูก
กวางน้อย กวางน้อยอยู่นี่ เขาคือเพื่อนหนู
ไม่ใช่เดี๋ยวเหรอ
ไม่
ใช่
อันนี้
อันนี้คือพี่นะเพราะว่าพี่ชื่อเดียเพื่อนพี่เพื่อนพี่เรียกเดียเดียแปลว่ากวาง
นี่อันนี้เพื่อนหนู
อ่ะเพื่อนนาดาอันนี้ก็ได้อะแบ่งเพื่อนคนละตัวอันนี้คือป๊าป๊าเพราะว่าพุงใหญ่
แต่ว่าตอนนี้หนูหิวแหละ
ไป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 จะได้หิวใจใจจะขาดแล้ว
ลูกค้าที่นั่น
โอเค หิวยัง
หิวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกหิวแล้วรอแป๊บนึง คิวเยอะนิดหน่อย
แม่ทำไมมันมาที่หนูอ่ะ
ฟันน่ะเหรอคะ
ไม่หรอก
แล้วก็อันนี้ชุดผัก
เยอะอยู่นะเนี่ยสองเก้าเก้าอ่ะ
มีวุ้นเส้น
มีวุ้นเส้น มีไข่ ผักบุ้ง
อุ้ย
เห็ดเข็มทอง
อันนี้คือผักกาด
ฮะ
ผักกาด
เนี่ยผักกาด
ผักกาดขาว
มายองเนสเหรอคะ
ไม่เอาไงอ่ะเนี่ยเผื่อเอา มันมันจิ้มกันจากมะเขือเทศมันก็ไปโดนในอย่างไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ให้ดูน้ำมันลงก่อน เอาละทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินกันก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ แอลกอฮอล์หรือเปล่า นานๆทีนิดๆหน่อยๆพอ นิดๆหน่อยๆพอค่ะ
นี่ หมูกระทะยั่วๆมีดนตรีฟังด้วย รีวิวบรรยากาศหน่อย
คือบรรยากาศดีนะอาหารราคาไม่แพงด้วย คือนั่งนั่งฟังเพลงชิลๆอ่ะ คือบรรยากาศดี นั่งกินน้ำ เรื่อยๆใช่มีน้ำเก๊ก
ใช่ มีดนตรีฟัง และตอนนี้เขามีหิมะเทียม
ใช่
ให้เด็กๆแบบว่ามามาวิ่งเล่น เนาะถ่ายรูปสวย
ใช่ แล้วเขาก็บอกมีโปรโมชั่นน้ำเก๊กฮวยด้วยนะวันนั้น
ๆน้ำเก๊กฮวย
ใช่เก๊กเก๊กฮวยมีฟองสามขวดเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แล้ว
สามขวด หนึ่งเก้าเก้าปะ
จำไม่
ประมาณนั้น อันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ เราแค่แบบว่าอยากมา
เอาบรรยากาศ
มาดู
หมูอันนี้ก็ไม่สุกสักที
หิมะเทียม พาเจเดียมาดูหิมะเทียม
เพิ่งลงแล้วนะ กินในจานให้หมดก่อนไม่ว่า เพราะว่าการที่เรากินไม่หมดแล้วจะให้คนอื่นอ่ะมันไม่ดี
อ่า โดนดุด้วยเป็นไง
หึ
ถ่ายคลิปไปด้วยโดนดุไปด้วย
ไม่ได้โดนไม่ได้บ่นแค่
คือละ
แม่แค่บอก
อธิบายให้ฟัง
อ๋อคือคือบ้านเราจะตรงไปตรงมานะทุกคน
ใช่
เราจะไม่ไม่มีแอปล่างกล้องอะไรนะ
เราเป็นคนตรง
คือ
ตรงไหนที่มีของกินตรงนั้นจะมีเรา
คือเวลาลูกทำผิดอะเราก็ก็ต้องแนะนำแนะนำเนาะ
จะบอก
บางทีถ้าเราไปแนะนำหลังจากผ่านไปแล้วนานๆเราจะลืมไง
เขาจะลืมแล้วเขาก็จะลืมด้วยว่าตัวเองทำผิดอะไรไว้
ใช่ แต่ถ้าเป็นบางเรื่องบางเรื่องที่ที่จะต้อง อบรมกันภายในบ้านก็ต้องอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
ๆพูดเพลงอะไร ไม่คุ้นอ่ะแต่ยังไม่รู้เพลงอะไร